สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้จำเป็นต้องเลื่อนการสอบบรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วยประจำปี 2564 ออกไปนะครับนั่นก็เลยส่งผลกระทบต่อโรงเรียนหลายแห่งที่มีอัตราว่างรอการบรรจุแต่งตั้งครับในเรื่องนี้นะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับฟังปัญหานี้แล้วก็หารือกับทางดร.อัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.เห็นควรให้จ้างลูกจ้างชั่วคราวในตำแหน่งบุคลากรวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์โครงการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษากิจกรรมครูคลังสมองสพฐ.ที่มีจำนวน 1,964 คนปฏิบัติหน้าที่ต่อไปซึ่งก็จะเป็นผลดีแก่ทุกฝ่ายนะครับทั้งผู้เรียนและผู้สอนในสถานการณ์โควิด -19 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นว่าการจ้างลูกจ้างชั่วคราวเหล่านี้เป็นโครงการที่บรรลุวัตถุประสงค์มุ่งยกระดับคุณภาพการศึกษาแก่นักเรียนในทุกระดับชั้นที่กำลังขาดแคลนครูวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์โดยยืนยันว่าทุกคนนั้นได้ต่อสัญญาจ้างอย่างแน่นอนครับ การต่อสัญญาจ้างก็จะทำให้ครูนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนในการสมัครสอบบรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือว่ามีเหตุพิเศษซึ่งเป็นการสอบเฉพาะกลุ่มสัญญาจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่สอนอยู่ในสังกัดสพฐ.ไม่น้อยกว่า 3 ปีสพฐ.ก็ยังได้จัดสรรงบประมาณประจำปี 2564 เป็นค่าจ้างผู้ปฏิบัติงานให้ราชการครับสำหรับเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนพร้อมกับเงินชดเชยพิเศษครับเงินสมทบกองทุนประกันสังคมรวมทั้งสิ้นกว่า 1,000 ล้านบาทจำนวน 45,553 อัตราอย่างเช่นบุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตครูดูแลนักเรียนประจำพักผ่อนครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ธุรการโรงเรียนและนักการภารโรงเพื่อลดภาระของครูซึ่งก็จะเร่งจัดสรรสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆโดยเร็ว นอกจากนี้ครับยังได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนค่าใช้จ่ายจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนอย่างเช่นค่าหนังสืออุปกรณ์เครื่องแบบกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและค่าจัดการเรียนการสอนให้แก่โรงเรียนในสังกัดสพฐ.ทั้งโรงเรียนทั่วไปครับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์และโรงเรียนเฉพาะความพิการรวมทั้งสิ้น 29,497 แห่งภายใต้วงเงินกว่า 10,000 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาของเด็กและเยาวชนในทุกสังกัดครับ